โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้กับผม Mon โหด channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาหาแลกรหัสนะครับ ผมจะรหัสนี้นะ ขอหา ขอ ขอแลก ขอแลกกับรหัสที่แบบ มีมีโยรุนะครับ มีโยรุนะครับ ขอประมาณเลเวล เลเวลใกล้เคียงกับผมนะครับ ผมให้ดูนะ ประมาณนะครับ รหัสประมาณนี้นะครับ หาแลกนะครับ ใครสนใจบอกผมด้วยนะ มี character นกเงือก วี สอง รหัสนี้ก็มี character นกเงือก วี สอง มีมีผลมังกร แล้วก็ดาบชิซุย เอ้ยผมโดนล่าค่าหัวทุกคน ผมโดนล่าค่าหัว เออเออใครใครใครล่าค่าหัวผมรหัสนี้มีผลมังกรนะ แล้วก็มีของในกล่องนะครับ ผลมังกรมีแค่สองอันนะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยต้องขออภัยนะ มีแต่คนพีมีทุกคนว่าไหมครับว่ามีแต่คน พี พี ผมขอออกนอกคนนี้ก่อน มีแต่คน คน พี พี มันเสียงดังครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ของก็ตามที่ผมบอกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวของของในกล่องนะ ก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมผมขอไม่รีวิวแล้วกัน แต่ก็ถือว่าของก็ เยอะอยู่นะครับ มีคาราเต้มันเงือก วี สองนะเหมือนที่ผมพูดไปนะ แต่ตอนนี้ผมใช้หมัด superhuman ดีกว่าครับ เพราะว่าคาราเต้เงือก วี สอง ผมไม่ค่อยทะผมไม่ combo ไม่ค่อยเป็นนะ ผม combo superhuman เก่งมากกว่า งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ